ที่วันนี้เราฝ่าความเย็นนะ แล้วก็ ฝ่าฝนมา เดินทางมาเอาบุญ วันมาฆบูชา ที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วยเนาะ เพราะว่า สิ่งที่เรามาทำในวันนี้มีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆด้วยกันก็คือ เราได้มาย้อนรำลึกนึกถึง ความสำคัญของวันนี้ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ซึ่งอย่างที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวเอาไว้ ในการนำนั่งสมาธิที่ท่านได้พูดถึง ทุกท่านคงได้ยินสาระสำคัญแล้วหลวงพี่จะสรุปให้ฟังก็คือ ต้องบอกว่า ชาวโลกเนี่ย นะ ได้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เป็นแบบอย่างเป็นหลักเป็น แผนที่ชัดเจนมากว่าเรามาอยู่ในโลกนี้เราควรจะทำตัวอย่างไรจะดำเนินชีวิตอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งใจความสำคัญก็รวมอยู่ใน โอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงขึ้น นะในวันนั้น อย่างที่ได้กล่าวความอธิษฐานไปเมื่อสักครู่ มีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาพร้อมกันเป็นพระขีณาสพ เป็นผู้ที่ได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทาโดยตรงแล้วก็ทรงอภิญญาหก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์เรียกว่า จาตุรงคะสันนิบาตคือการประชุมคือการประชุมที่ประกอบด้วยองค์สี่ประการ แต่เนื้อหาของธรรมะนั้นน่ะสำคัญยิ่งเลย นะอยากให้ทุกท่านกำหนดและจดจำเอาไว้เลยว่าอันนี้เป็นหลักเป็นประธานสำคัญ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อคุณยาย ท่านได้ยึดถือ เป็นหลักสำคัญในการสร้างวัดมา เป็นสิ่งที่ ท่านยึดมาจริงๆนะและท่านก็ปฏิบัติโอวาทปาติโมกข์นะด้วยชีวิตของท่านเลย นะฮะ ประกอบด้วยอะไรหลักการ เราคงเคยเรียนกันมาแล้วตั้งแต่เราเด็กเนาะ คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือ นะ ละชั่ว ทำดีและ ทำใจให้ผ่องใส พูดตรงๆถ้าไม่เข้าวัด ปฏิบัติธรรม ไม่ได้มานั่งธรรมะแบบที่หลวงปู่สอนเนี่ยเราจะรู้ไหมใจผ่องใสเป็นยังไง มันก็พูดยากนะ แต่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมตามที่หลวงปู่ท่านได้สอนคุณยายได้สอนที่หลวงพ่อได้สอนเราเรารู้ทันทีว่าอ๋อ เวลาเวลาเรานั่งธรรมะดีๆใจเราใสไหม
ใส
ใจเราสว่างไหม
สว่างค่ะ
เนี่ยใจที่ผ่องใสก็คือใจที่หยุดที่นิ่งนั่นแหละ นี่คือแบบแผนหลักสำคัญที่ผู้เจ้าท่านให้เอาไว้หมายความว่า เราจะทำอะไรก็ตาม ขอให้เรายึดหลักสามอย่างนี้เป็นอันใช้ได้ คือละชั่วทำดีทำใจผ่องใส และโดยมีอุดมการณ์สี่อย่าง เหมือนกับธงที่ไปปักอยู่บนยอดเขา มีอยู่สี่ธงด้วยกันเป็นหลักของชาวพุทธก็คือต้องให้อดทนนะ นะเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะถ้าเราต้องอดทนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเจอเจอนะมันก็มาสองอย่างอย่างที่หลวงพ่อท่านพูดเอาไว้ คืออยากได้แล้วเขาไม่ให้เราก็ อดนะไม่อยากได้ แล้วเขาให้มาก็ ทนมันก็อดกับทนแค่นั้นแหละชีวิตมันก็ไม่มีอะไรก็แค่อดกับทนนะอันนี้คือธงธงที่หนึ่ง ธงที่สองก็คือไม่เบียดเบียน เราอย่าไปเบียดเบียนใครนะแม้ว่าเรามีโอกาสเราสามารถที่จะเบียดเบียนคนอื่น แต่ถ้าเราเบียดเบียนแล้วงานก็เข้าเราก็ได้แต้มลบ เราก็ได้วิบากกรรมเซฟเป็นผัง มันก็จะมาบังคับเราในชาติเนี้ย นะ นะมาบังคับเราเพราะว่าอะไรเขาถือโอกาสไง หลอกล่อให้เราทำบาป พอเราไปสร้างบาปมันก็เกิดเป็นวิบาก เขาก็ใช้วิบากที่เรา ทำเอาไว้เนี่ยที่เขาเซฟเอาไว้เนี่ยมาปรับคดีเราไง นะก็เลยมีอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะอันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เบียดเบียนใคร ประการที่สามคือต้องมีความสงบกายวาจาใจ ชีวิตเราต้อง มีความสงบ กายวาจาใจให้ได้นะเพื่อที่ว่าเราจะได้ ดำรงคงไว้ซึ่งความเป็นคนที่มีความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความปลอดภัย อันนี้เป็นอุดมการณ์สำคัญต้องมีความสงบเพราะถ้าไม่สงบมันก็วุ่นนะมันก็วิ่งมันก็วนมันก็วุ่นวาย ชีวิตนี้มันก็ เลยไม่เจอกับความสุขความสงบเลยนะ และประการสุดท้ายคือนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดของสรรพชีวิตทั้งปวง ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม จะศึกษามาหรือไม่ศึกษามาก็ตามพระนิพพานคือเป้าหมายสูงสุดของทุกคน ซึ่งเราโชคดีที่ได้รู้นี่คืออุดมการณ์สูงสุดในพระพุทธศาสนา เปรียบเหมือนกับเป็นเป้าหมายอยู่บนยอดเขาเลยเป็นธงที่ปักเอาไว้ นะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเลย และวิธีการก็ยังบอกอีกนะ how to ต้องไม่ว่ากันนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเผยแผ่ธรรมะด้วยการว่ากันเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ด้วยการลงไม้ลงมือกันใช่ไหมไม่ใช่แล้วมันผิดแล้วนะ ต้องไม่ว่าร้ายต้องไม่ทำร้ายใครนะไม่ต้องบังคับใครให้เชื่อ มีแต่ให้เหตุให้ผลอธิบายขยายความแต่ไม่ต้องไปทำร้ายไม่เชื่อฆ่าเลยอันนี้ก็ไม่ถูก แล้วก็ให้สำรวมในศีลปาติโมกเขจะสังวโรให้สำรวมในศีลของใครก็ของคนนั้น คณะสงฆ์ก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองต้องรักษาศีลนั้น ถ้ามีภิกษุณีอยู่ก็ศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะถ้าอุบาสกอุบาสิกาก็ศีลแปด พวกเราก็ศีลห้าก็มีหน้าที่รับผิดชอบรักษาศีลของเราให้ดีนะ การรักษาศีลมันก็เป็น how to อย่างหนึ่งคือมันจะทำให้เราปลอดกังวลเพราะว่าเหมือนเรามีมือที่ไม่มีรอยบาด เราสามารถพายาพิษด้วยมือเปล่าของเราได้ฉันใด การที่เรามีศีลเนี่ยเราก็อยู่อย่างปลอดภัยอะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้นะเขาจะใส่ เสน่ห์เขี้ยวกลมนต์คาถาเจ้าทรงผีสิงก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเรามีศีล มัตตัญญุตาจะพัตตสมิง ให้กินเพื่อ อยู่แต่ไม่ใช่อยู่เพื่อ ถ้าอยู่เพื่อกินก็จะลำบากหน่อยนะฮะ ก็ต้องยับยั้งชั่งใจกันสุดๆนะ วันนี้ก็ บุญส่งผลแบบเต็มที่อาหารเต็มโต๊ะเลย คนมาวัดวันแรกเขาคงงงว่านี่มัน birthday party หรือเปล่า นะเอาของคาวลงของหวานเต็มโต๊ะอีกแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลย โอ้โหนี่พระต้องยับยั้งชั่งใจน่าดูเลยนะ <laughs> ไม่งั้นอ้วนเป็นหมูตอนเลยนะ นะ เราก็เป็นนักเผยแผ่เราเป็นชาวพุทธก็ต้องระวังเรื่องปากด้วย นะถ้าเราแพ้ปากนี่ก็ชาตินี้ก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะว่ามันห่วงแต่ปากนี่แหละนะ ห่วงแต่ของอร่อยนี่แหละ ข้อที่ห้า คือที่นอนที่นั่งอันสงัด นะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยหลวงพี่เห็นภาพหลวงพี่ชัดเจนมากเลยที่อยู่วัดพระธรรมกาย ที่นอนที่นั่งสงัดแต่ถ้าไปอยู่วัดในกรุงเทพก็คงลำบากเนาะเขามี วัดติดกับบ้านโยม อะไรโยมเดี๋ยวทะเลาะกันเฟี้ยงของมาบางทีก็ข้ามมาที่กุฏิพระอ่าก็ลำบากมัน ตกเย็นๆจะนั่งสมาธิเขาผัดเขากะเพราขึ้นมาเป็นไง โอ้โห สัมมาอรหังเป็นกะเพราหนอกะเพราหนอ <laughs> มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยมันจะบวชยากนะมัน ที่นอนที่นั่งมันต้องสงัดจริงๆนะ นะไม่ใช่เปิดโอ้โหเพลงซะลั่นกุฏิกุฏิโยกเลยนะอันนี้ก็ไม่ได้นะดูหนังจนหลับไปนี่ก็ไม่ใช่แล้ว พวกเราก็เหมือนกันนะก็เราก็น้องๆพระนะก็ต้องประยุกต์ตามแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องเพียรทำหยุดในหยุดอธิจิตเตจะอโยโคต้องฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ทั้งหมดนี้ หลวงพี่กล้ายืนยันเลยว่า วัดพระธรรมกาย ที่คุณยายสร้างขึ้นมา ท่านทำตามอย่างนี้ทุกอย่างเลย ไม่งั้นเราคง พูดไม่ได้อะ คุณยายทำแบบนี้ทุกข้อเลยนะ ไม่ต้องอะไร ด็อกเตอร์หัวกลมๆอ่ะนะด็อกเตอร์มะนาวอ่ะนะ เขาก็ว่าวัดอย่างนั้นอย่างนี้เราก็คันปาก ก็ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อทัตตาครับเนี่ยเขาว่ามางี้งี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง มันไม่ขนาดนั้นหรอก นี่ขนาดเขาว่าวัดขนาดขนาดนั้นหลวงพ่อยัง ไม่ให้ว่าเขาเลยอ่ะท่านไม่ว่าเขาเลยนะ ส่วนหลวงพ่อธรรมะเนี่ยไม่ต้องไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านบอกว่า ท่านอยากจะจำทุกๆคนนะในภาพที่ดี ท่านไม่อยากจำ สิ่งที่ไม่ดีท่านอยากจะเก็บภาพดีๆของเขาเอาไว้ วันหนึ่งเขากลับมาสร้างบารมี ก็จะได้สร้างบารมีด้วยกันต่อไป ท่านจะไม่เก็บเรื่องร้ายๆเรื่องลบๆของใครเลยนะอันหลวงพ่อใหญ่นะ หลวงพ่อตานี่ขนาดเขาว่าเราขนาดนี้ท่านยังบอกว่ามันไม่ขนาดนั้นหรอก อืมอย่าไปว่าเขาเลยแล้วก็เตือนนะ แล้วก็ จากบทพิสูจน์ เมื่อ เราถูกปิดล้อม เราถูกบีบคั้นสารพัดเลยนะ แต่พวกเราจะสังเกตว่า ไม่มีคำว่าร้ายที่ออกจากปากของ ครูบาอาจารย์ของเราเลยนะหลวงพี่ยังหลุดนะ หลวงพี่ยังหลุดนะยังร้องไห้นะหลวงพี่ยัง เสียใจนะที่ว่า เราเจอครูบาอาจารย์ที่ทำความดีขนาดนี้อ่ะแต่ว่าเป็นหมูเป็นหมาเนี่ย เราต้องต่อสู้ต้องให้ความเห็นที่ถูกต้องไป มันร้องไห้เองนะมันทำไมวะมันเป็นอย่างนี้วะ ตอนที่ล่าสุดนี่เองที่ถูกปิดล้อมเนี่ย แค่เห็นรถทหารตำรวจไปล้อมวัดนี่หลวงพี่ก็ทำใจลำบากแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ตาม ก็ไม่มีคำ สบถออกจากหลวงพ่อเลยนะ แม้กระทั่งเขาขีดเส้นตายว่าถ้าไม่ออกเนี่ย เขาเตรียมชุดขาวไว้ จำนวนมากพระเณรที่จะสึกมาเตรียมชุดขาวให้ถ้าไม่สึกตายหมดมสิบสี่มันทำได้ตายหมด หลวงพ่อรัตตะพูดว่าไง จะเอากันขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านว่างั้นนะ นี่คือหัวใจของหลวงพ่อนะ วันมาฆะเป็นวันที่หลวงพี่อินมากมีความสุขมากเพราะว่าหลวงพี่จะนึกถึง มโนปณิธานยิ่งใหญ่ที่หลวงพ่อสร้างวัดขึ้นมาให้พวกเราได้มาอยู่กัน นะแต่เดิมท่านตั้งใจจะสร้างวัดพระธรรมกายเป็นวัดป่ามีพระแค่ยี่สิบเอ็ดรูป กุฏิวัดพระธรรมกายจึงมีแค่ยี่สิบเอ็ดหลัง จะอยู่กันอย่างสงบสงบ มีโยมสัก จำนวนหนึ่งก็สร้างศาลาจาตุมหาราชิกาจุคนได้ห้าร้อยคน อยู่ไป อยู่ไปเขามานั่งสมาธิ ท่านก็สอนเขานะ จากคนที่ไม่รู้ธรรมะท่านก็อดทนสอนเขาบอกเขา ศีลห้ามีกี่ข้อ หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังตอนท่านเทศใหม่ๆขนาดถามว่าศีลห้ามีกี่ข้อตอบถูกไหม ตอบไม่ถูก ศีลห้ามีกี่ข้อพวกเรา
ห้าข้อ
ก็แค่นั้นเองเอาอะไรบ้างโยม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
สุรา
และสุรานี่ตอบอย่างเงี้ยจากคนไม่รู้เรื่องเลยนะมาวัดพระธรรมกายเนี่ย เป็นอย่างนี้ แล้วหลวงพ่อทั้งสองอ่ะ ก็สอนเขา จนไม่จากไม่รู้ก็กลายเป็นรู้อ่ะจนมีคนดีๆอย่างพวกเราขึ้นมาเนี่ย มันเหนื่อยไหมการที่จะสร้างวัดเนี่ย ฟังแล้วดูสวยนะสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดีจะพูดได้หมดก็คือทำให้คนแม้ไปอบายก็กลับไปสู่สวรรค์ได้ คือการที่ท่าน มานำเราสร้างวัดเนี่ยมันมีอานิสงส์มากมายมันดูสวยหรูแต่จริงๆแล้วมันเหนื่อยมากนะ คุณยายท่านเสียสละมาก หลวงพ่อท่านเสียสละมากนะ แล้วก็อดทน โอวาทปาติโมกข์อ่ะไปดูได้เลยนะ หลวงพ่อท่านทำจริงๆแล้วพวกเราก็ได้น้ำลายไอฝอยก็มีอานิสงส์ที่เราเข้าวัดพระธรรมกายแล้วก็ได้ความดีจากท่านนั่นแหละ นะ มาฆบูชายี่สิบกุมภาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงพ่อธรรมะบวชยี่สิบเจ็ด สิงหา สองห้าหนึ่งสอง นะ อยู่คนเดียวองค์เดียว เริ่มสร้างวัดองค์เดียวจริงๆ หลวงพี่ทิตาบวชองค์ที่สองปีสองห้าหนึ่งสาม หลวงพี่ทิตาสุโธเนี่ยเป็นองค์ที่สองบวชมาเป็นเพื่อนหลวงพ่อธรรมะนะคุณยายให้บวชมาเป็นเพื่อน นะหลวงพ่อทัตตะบวชองค์ที่สาม ปีสองห้าหนึ่งสี่ สร้างวัดเรื่อยมา อดทนต่อสู้สารพัดเลย นะฮะ จนวัดขึ้นมาเป็นที่รวมแล้วก็ขยายไปทั่วโลกให้เราได้มารวมกัน จากวัดที่ตั้งใจจะมีแค่ยี่สิบเอ็ดรูปเป็นวัดป่าอยู่สงบสงบกันก็เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อคุณยายแล้วก็หมู่คณะที่สร้างวัดขึ้นมาทำให้ ตัวเราได้มาสร้างบารมี ถ้าไม่มีวัดพระธรรมกายนี่ ก็คงไม่มีพวกเรา มารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนคงกระจัดกระจายกันไป วันนี้เป็นวันมาฆบูชาที่ หลวงพ่อได้สร้างวัดด้วยความเหนื่อยยากลำบาก นะห้าสิบห้าปีวัดพระธรรมกาย ทำให้เกิดคนดีขึ้นมากมาย ทำให้คนได้สร้างบุญสร้าง กุศลสร้างบารมีปิดอบายไปสู่สวรรค์นับต่อนับคนไม่ได้ไม่ถ้วน คนไม่มีศีลก็มีศีล คนกินเหล้าก็เลิกเหล้าคนไม่เคยปฏิบัติก็ปฏิบัติธรรม คนที่ไม่เคยให้ทานก็ให้ทานนะ วันมาฆบูชาจากอดีตสมัยพุทธกาล นะจนมาถึง ปัจจุบันนี้ นะธรรมะของพระองค์นั้นยัง active แล้วก็ยังมีหมู่คณะที่ยังตั้งใจปฏิบัติโดยเอาชีวิตไปเดิมพัน นะไม่ว่าใครจะว่าร้ายอะไรก็อดทนเข้มแข็งรอวันที่จะได้กลับมา นำพวกเราสร้างบารมีและพวกเราก็ดีแสนดีนะไม่เคยทอดทิ้งหลวงพ่อเลย หลวงพ่อบอกบุญอะไรมาเราก็ร่วมด้วยช่วยกันมากบ้างน้อยบ้างก็ ทำให้วัดของเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า เราเนี่ย จะต้องเป็น อย่างที่เขาพูดไว้ไม่น่าจะผิดนะ เขาบอกว่า ได้มีวงบุญพระโพธิสัตว์เกิดขึ้น นะตอนที่ถูกปิดล้อมเนี่ย พวกเราที่สละชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย นะเราก็คือ พระโพธิสัตว์ที่ตั้งใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่ นะวันนี้แม้ผ่านมาแล้วตั้ง หลายปีนะ ธรรมะของพระองค์ก็ยังปรากฏอยู่ในใจของเราอยู่เลย นะถ้าใครไปอินเดีย ไป เวฬุวันนะ ได้ไปสวดโอวาทปาติโมกข์ที่ที่พระองค์ทรงแสดง เราจะรู้เลยว่าธรรมะของพระองค์ยัง active อยู่เลย สวดไปก็น้ำหูน้ำตาไหลกันเป็นแถวเลยเพราะว่ามันซึ้งมากเลยโอวาทปาติโมกข์ แล้วก็ถ้ามาอยู่มาสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตของเราเราก็จะซึ้งกันมากเลยเพราะว่าธรรมะของพระองค์ยังอยู่ในใจของเราอยู่เลยเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีที่พวกเราได้มาเอาบุญใหญ่ มาย้อนรำลึกนึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา แล้วก็ได้มาทบทวนธรรมะที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหลักสำคัญที่คุณยายท่านได้ใช้สร้างวัดพระธรรมกายขึ้นมานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบุญใหญ่บุญสำคัญที่วันนี้เราได้บุญใหญ่นี้ไป แล้วก็ ทาง วัดของเราก็จะมอบรูปคุณยายให้กับทุกท่านบางคนบอกว่าที่บ้านยังไม่มีก็อยากให้ทุกคนมีคุณยายติดเอาไว้ กระแสคุณยายก็แรงมากเลยนะฮะบางคนไม่มีคุณยายก็มาติดตามถามข่าว ก็สำหรับท่านที่ไม่มีคุณยายนี่ก็เอาง่ายๆนะไป search ใน Google ว่าคุณยายอาจารย์แล้วก็ save ภาพไว้ในมือถือเป็นอันว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เพราะคุณยายบอกไว้เองนะฮะ นะก็มีไว้จะได้บ้านเราจะได้ปลอดภัยนะฮะ ถ้ามีวิบากกรรมอะไรมาหนักก็จะเบาเบาก็จะหายร้ายก็จะกลายเป็นดีจ้ะ เมื่อเช้านี้ก็ไฟไหม้ที่นิวยอร์กชื่อวัดอุสา ไฟไหม้พระมรณภาพหนึ่งรูป คนหนึ่งคนไฟไหม้วันมาฆบูชา เนาะก็เอาอีกแล้วเห็นไหม เรือบินก็ตกกันถี่จริงๆนะช่วงนี้ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนอธิษฐานให้ดีเนาะให้คุณยายคุ้มครองคุณยายยังอยู่ในใจเราเสมอนะ ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจนะครับสร้างบุญสร้างบารมี คณะสงฆ์ทุกรูปก็ขออนุโมทนา ที่วันนี้เนาะเราได้เดินทาง ฝ่าความหนาวเย็นฝ่าฝนตกมา มาสร้างบุญเพื่อรำลึกนึกถึงวันสำคัญในทางพุทธศาสนาคือวัน มาฆบูชามหาสมาคม วันที่พระองค์ได้ประกาศโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของชาวพุทธเป็นหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พวกเราได้มาสั่งสมบุญปฏิบัติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รำลึกนึกถึง ความทุ่มเทความตั้งใจสร้างวัดพระธรรมกาย นะโดยมีเงินทุนเพียงแค่ สามพันสองร้อย บาท แต่คุณยายอาจารย์หลวงพ่อทั้งสองและหมู่คณะในยุคบุกเบิกก็ตั้งใจสร้างวัดจนมีวัดขยายไปทั่วโลกแล้วก็มีพวกเรา เราก็มารำลึกนึกถึงความสำคัญของวัดพระธรรมกาย ปทุมธานีเนี่ย ก็ขออานิสงส์แห่งบุญที่ทุกท่านได้ตั้งใจสั่งสมมาด้วยดีตลอด บุญบารมีธรรมของพระนิพพาน บุญบารมีธรรมของหลวงปู่วัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บุญบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อผู้เป็นผู้นำการสร้างบารมี หลวงพ่อทัตตชีโวหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลาย บุญบารมีธรรมของคณะสงฆ์ทุกรูป ที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอื้อเฟื้อในธรรมวินัยเสมอมา บุญบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุปสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวัดพระธรรมกาย ขออานิสงส์แห่งบุญทั้งหลายที่เราได้สั่งสมมาดีแล้วจงมาประมวลรวมเข้าด้วยกัน ให้เป็นดวงบุญกลมใสสว่าง ประดุจพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่สว่างไสวอยู่ที่กลางกายของเรา ให้เป็นดวงบุญศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ขอให้ทุกท่านปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานให้มีแต่ความสุขความเจริญยั่งยืนนานอยู่ในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ขอให้ทุกท่านได้พรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อ ที่ท่านให้พรด้วยว่าให้เราได้กายลักษณะมหาบุรุษให้ได้เพศบริสุทธิ์ได้ศึกษาวิชาธรรมกายให้ได้ร่วมสร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ ให้เป็นลูกหลานใกล้ชิดลูกศิษย์สนิทสนมตามติดท่านไปทุกภพทุกชาติและให้เป็นครอบครัวธรรมกาย ให้ทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่ฝากฝังไว้ดีแล้ว ในงานบุญทุกบุญเลยที่หลวงพ่อพาพวกเราสร้างบารมี พาพวกเราสร้างวัด ให้เป็นที่รวมใจของนักสร้างบารมีทั้งหลายเนี่ย ก็ขอให้ปัจจัย ทั้งหลายเหล่านั้นจงทับทวีเป็นเสบียงบุญใหญ่ตามติดตัวท่านทุกภพทุกชาติให้มีกินมีใช้ให้สร้างมหาทานบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือ เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ขอให้สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้โดยง่ายโดยสะดวกขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายให้สมปรารถนาทุกสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานได้แล้วจงทุกประการเทอญ